สนับสนุนโดยคอลลาเจนเนตาสี C, เรื่องผิวใสไว้ใจเนตาสี C, และวิตามินเพิ่มน้ำหนักเนตาบี B. ทีมตัวเลขกครับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สวัสดีดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเล็กชาแนลวันนี้เล็กจะมาแนะนำห้านอาหารที่ว่าโบไป่โบได้เนี้ยเนาะในแขวงหลวงน้ำทานั่นเองห้านนี้มีชื่อว่าห้านป่าคำตั้งอยู่บ้านนาหอมเมืองหลวงน้ำทาแขวงหลวงน้ำทาเนาะสำหรับใครที่ว่ายังโบทันได้ไปเนี่ยต้องฮิปไปแล้วเนาะบรรยากาศโคตรดีเลย เข้าไปปุ๊บก็จะมีแบบนี้เลยเนาะก็จะมีโซนธรรมดาแล้วก็จะมีโซนแบบนี้ก็จะเป็นแบบเซฟโซนสุดๆเลยบรรยากาศโคตรดีแบบนี้เลยเนะาะภัยที่ว่าได้ไปแล้วมาแชร์ความรู้สึกน้ากันแต่ถ้าภพย,ยัิ่งบบทันได้ไปไปด่วนเลยจ้านี่บอกเลยไปแล้วติดใจแน่นอนเนาะแนะนําไป่วงเวลาเจ็ดหาแปดโมงเด้อถ้ากายนี่จะโบมีบ่อนังนึกจ้า